ข้าวผัดเจต้องใส่สิ่งนี้แล้วจะอร่อยมาก คือเป็นเจเนี่ยพี่อยากจะใส่ผักใส่เห็ดอะไรเพิ่มมันได้หมดเลยนะ แต่เคล็ดลับของข้าวผัดตัวนี้ถ้าจะอร่อยคือนี่เลย ใช้โป๊เลยแค่นั้น
อันนี้เฉพาะหวานไหมคะ
ใช้โป๊หวานเอาไปล้างน้ำนิดนึงเดี๋ยวมันหวานไป
อืม
โอเคใส่น้ำมันลงไปพอประมาณเนี่ยพี่ดูดิถ้าเป็นข้าวผัดทั่วไปคนกินเจอ่ะเขาจะใส่น้ำมันแบบโอ้โหถล่มทลายนะอันนี้เราน้อยมากอันดับแรกเอาเต้าหู้ลงไปทอดให้เกรียมก่อนเต้าหู้มันต้องมีความเกรียมมันจะได้ให้รสสัมผัสเหมือนกินเนื้อสัตว์นะครับผมแล้วก็เอาไชโป๊ใส่ลงไปเลยครับพี่ตัวนี้ของอร่อย หลังจากนั้นพี่ก็ใส่ข้าวแล้ว เนี่ย ใส่ผงปรุงรสเห็ดหอมไป1ช้อนซีอิ๊วดำหวานนะซีอิ๊วดำหวานตัวนี้นิดเดียวแต่งสี ตัวนี้เป็นเจแค่นี้
โอ้
เสร็จแล้วใส่คะน้าทีหลังสุดแค่นี้
อือหือ
แค่นี้เลย แต่หลักสำคัญจริงความอร่อยคือไชโป๊เสร็จแล้วครับข้าวผัดเจนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมและใครสนใจสินค้าเครื่องปรุงหรือเครื่องครัวที่ผมใช้เนี่ยเรามีพิกัดรายทางอยู่ที่ใต้โพสต์นะครับผมลองไปดูกันได้เลยครับ